ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ยิมนะครับเป็นมวยสไตล์ fighter มาเดินทะเลาะไม่เลิกครับฝ่ายน้ำเงินห้าสิบครั้งชนะสามสิบห้าแพ้สิบสี่แล้วก็มีเสมอหนึ่งครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับรุ่นใหญ่ๆนะครับหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับโอกาสนับน็อกก็น่าจะมีให้เห็นแล้วครับขวากับขวาค่อยๆขยับเข้าไปนะครับเรือนเพชรเล็กนี่เตะ ต่อยหนักแรงทุกลูกนะครับในขณะที่สิงห์อุบลนี่ก็ออกหมัดมีศอกดีด้วยนะครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนแล้วครับมวยคู่นี้ มาดูกันนะครับยกแรกถ้าออกอาวุธกันแบบนี้นี่เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่ครับ
ทักทักทายทักกันแรงเหลือเกินครับ <laughs> มีลูกเจ็บๆครับ อ่า ไฟที่แล้วที่เจอกัน เดือนแปดนะครับปีที่แล้วที่นี่แหละครับ โอ้ยขวาครับเรือนเพชรเล็ก เตะแรงๆแล้วก็มีมียักคิ้วหลิวตาให้ด้วยนะครับ <laughs> อ่ามีตัดไม้ข่มนามไปในตัวครับ คราวที่แล้วที่เจอกันนี่ก็ก็ ก็สู้กันสนุกครับแล้วก็วันนั้นนี่เหมือนเจ้า สิงห์อุบลนี่ ไปโดนโดนท้องครับ อ่าโดนต่อยท้องแล้วมีมีมีสะดุ้งมีอาการนะครับแล้วก็ แพ้มาครับ วันนี้ก็ได้โอกาสแก้มือล้างตาแล้วครับสำหรับสิงห์อุบล ส.ก้องเกียรตินะครับ อาวุธคล้ายๆกันนะคู่นี้ครับนอกได้ในมีครับนี่ครับเจาะล่างมาครับเรือนเพชรเล็ก อ้าวแล้วแม่ไปเตะเขาแล้วสุดท้ายครับเสียหลักไม่เป็นไรครับ นิดนิดหน่อยหน่อย พยายามเตะไปที่ พับในครับเรือนเพชรเล็ก แข้งซ้ายครับสิงห์อุบลครับ ข้างหลังนี่แพ้นอกยกสองพยัคฆ์ขาวไว้ที่นี่นะครับส่วนเรือนเพชรเล็กเองครั้งสุดท้ายก็แพ้นนทชัยเอาไว้ครับที่ร้อยเอ็ดครับ
มาทักทายกันแบบนี้ครับ เชื่อว่าเดี๋ยวยกสองเข้มข้นแน่นอนครับกระแทกแย็บไปก่อนครับ ก็เรียนแจ้งรางวัลครับเหมือนเดิมครับแอนตาซินเตะกันคอศอกกับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจอสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์ว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับออกมาเปิดเกมเร็วแล้วนะครับ ขยับเข้าไปเลยนะครับสิงห์อุบลโอ้โหทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งศอกนะครับในขณะที่เรือนเพชรเล็กเองก็มีหมัดมีศอกนี่โอ้โหดักบวกเหมือนกันโดนเข้ามานี่เป็นเรื่องเลยนะครับทิ้งทั้งตัวโอ้ยเจาะยางเอาขยับอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับเริ่มจะได้ใจหรือเปล่านะครับสิงห์อุบลขยับเข้าไปโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่ออกได้หนักเลยนะครับทำท่าสะดุ้งเหมือนกันขยับเข้าไปโอ้เจาะยางมีหมัดมีศอกแลกกันแบบนี้แหละครับต่างฝ่ายต่างโดนนะครับเจ็บๆนะครับดูว่าเรือนเพชรเล็กเองก็ต้องขยันโต้ด้วยนะครับไปรับอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ
ฮะโอ้นี่โอ้ยนี่ครับแหมกำปั้น อือหือโอ้โหตอนนี้ นี่ครับฮะวางซ้ายไป โอ้โหดูครับ ฮะตอนนี้เครื่องยังไม่ติดครับฝ่ายน้ำเงิน อ่าอ่ะ ดูสิงห์อุบลฮะวางแข้งขวา นี่ครับมา มีซ้ายหน้าอีก อือหืออ่าเดี๋ยวดูครับอ่าตอนนี้ อาศัยได้เปรียบรูปร่างแล้วครับเดินเบียดติดเข้า
นะครับยกนี้นี่เพราะว่าเรือนเพชรเล็กเองโดนก็ออกอาการให้เห็นเหมือนกันครับ
เอา ก้าวแทงเลยครับเรือนเพชร เรือนเพชรเล็ก พยายามจึกคืนที่หน้าขาครับ สิงห์อุบล นายครับเสียบจึกเข้าไป จึกเข้าไปโอ้โหจังหวะยัดเม็ดนี้ครับ อืม ถีบไว้ก่อนครับเรือนเพชรยังใจเย็นนะ สิงห์อุบลขวาครับเจาะไปครับช่วงปลายแล้วยกที่สองครับคู่ที่สองของเราวันนี้ครับ
อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท ซี พี เมจิ จำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดม กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายขอขอบพระคุณครับ
ในช่วงพักยกนะครับทีมงานนี่กำชับเลยนะครับ ให้เดินออกแข้งต่อยหมัดเยอะๆนะครับเรือนเพชรเล็กแต่ว่าขยับเข้าไปนี่มาโดนวงในจับเอาไว้นะครับสิงห์อุบล เอาละครับตีไม่ถนัดนี่ต้องแยกก่อนทีมงานก็ให้เดินนะครับโอ้แต่ว่าไปถอยตั้งรับแบบนี้ก็จะโดนซ้ายเอาต้องชิงเดินแบบ ขยันขยันด้วยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดไปรับอีกแล้วทีมงานนั้นสั่งเดินซ้ายโอ้สิงห์อุบลดูว่าเลือกออกเลยนะครับมาถึงตอนนี้นี่อาศัยจังหวะนะครับในก็ ขวางจะมีลูกขวางเข้ามาช่วยโอ้โดนแทงอีกแล้วเรือนเพชรเล็กต้องขยันออกอาวุธนะครับเสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับอาวุธก็หนักแรงแต่ว่าต้องขยันกว่านี้ครับ
อ่ะ หวานเย็นไม่ได้ครับผู้โดยสารเยอะเหลือเกินแต่ตอนนี้ครับโอ้โหโอ้โหกระทุ้งแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดครับแต่ละเม็ดอยู่ไม่อยู่ครับชุดนี้ครับเข้าเบรกแล้วครับแล้วก็โอ้ยงอครับ ต้องนับครับ โอ้เรือนเพชร คนที่เคยชนะมาคราวที่แล้วครับโดนนับแล้วครับยกที่สามครับอ้าวจึกคืนครับพยายามจึกคืนครับเตะซ้ายครับสิงห์อุบล จะปิดเกมเลยหรือเปล่าครับ เช็คบิลเลยหรือเปล่าครับ อ่าจังหวะนี้ขวางไว้หน่อย อ่าขวางไว้หน่อยครับ ดักเสียบไว้เลยครับแทงคืน แทง เสียบ มาทั้งขวาทั้งซ้าย มาทั้งขวาทั้งซ้ายยกได้ยก ยกได้ยกครับชุดนี้ชุดนี้เล็งแล้วกรรมการเล็งแล้ว อ้าวเล็งแล้วให้ต่อยต่อแม่ไอเราคิดว่าจะนับ สับขาหลอกผู้บรรยายนะอาจารย์ <laughs> เอา โอ้เอาแยกก่อนครับ
<laughs> มาเอาตอนนี้มามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับแต่ว่าไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหถอนแขนสะใจเลยครับสิงห์อุบลสอก้องเกียรติฝ่ายแดงนะครับ ยกสาม สองนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีนี่แก้มือล้างอายได้สำเร็จ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี